วัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
สิหัวมันตัวนี้
ผมจอห์นมักจก Channel ครับ
ล่าย่องเนาะ ตายตายตาย
เขาเอิ้นมาล่องไงตัว
ฮะ
นี่เขาเอิ้นมาล่องนี่
โอ้จังว่า ล่อยางตันอีกตั้งหากนะ
ผมดูรถไถ KOBOTA ครับสี่เจ็ด เขาล่องอ้อยครับ
มาเอาไปไถที่บ่ดีบ่ฮะ
โอ้ไถบ่ไปแล้วตัวเอ้ยมันรอดน้อยๆนึง
ฮะ
มันไถบ่ไปแล้ว เขาเอิ้นมาล่องไงตัว
โอ้
ใส่ล้อนี่มาใหม่ครับ
แม่
เขาล่องอ้อยบอกเขาฉีดยาให้นาได้ตอนนี้ตัว
ได้แล้วนี่ ตั้งคันนานี่คุณเที่ยวสูงปานใดเนาะ
ก็ว่าไงไป สูงไหนมันดันบ่ฮอดเขาตัวตัวมันลงมาจะซ้ำมา
ฮะ
ดันบ่ฮอด
ดันมาฮอดวะ
เจ้าบ่มีลงสุดทะแม่นะมันสิฮอดที่ดินบ่น่ะ
นั่นวะ
เอาลงมึงแม่มาเสียไป เอาลงมึงเนาะ
โอ้ก็ฮอดแล้วติ นี่อยู่กับ
พอ พอจะเรียนรู้มันน่ะถูกแล้ว
สุดแล้วนะเป็นบ่
กระดันไป
เครื่องพ่นยาครับ ยาอ้อย
โอ้อับจระบีมาแม่งั้นละมา
นี่ครับ
เอากูเปลืองตัวนี้นะค่ะ
ก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ไม่รู้ว่า
เกี่ยวข้อมันลูก
ใส่มาเท่าไหร่นะครับ
เอานี่นะเนี่ย นี่เด้ มัดยาวนะ
รถเนี่ย
เออเอาตะปูสามใส่ตะปูก็ลูดขึ้นมานำนี่นะมันแค่ตัวนี้นะมันเป็นยังไงสนุก
อันไหนรูดตัว อันไหนรูด
มันเสื้อมันนั่นนั่นหวะเสื้อมันนั่น
เสื้อรวมปะ
ล้มหวะ
ก็ไปเฮ็ดปอกไม่อย่างบ่นะมันตั้งแค่นะ โอ้ขุด
เจ้าสนใจรอวะตัว
มันแค่เป็นนะ
บ่เบิ่งทีเด้วิธีอันตัวนี้เพียกโน้ของมันเฮ็ดอันนี้ใส่
ยามเดียวอ่ะ
มันมันอยู่กับตัวนี้ล่ะ
บ่อันนี้มันนั่น
มันของคูณบ่มีเบรกนะ
เอามันก็ตั้งเป็นอย่างนี้
เอ้าบ่มีเด้บ่มีจังซี่เด้
เอาอันนี้ ใส่อันล้ออันนี้มันเขากันเลี้ยวสุด <coughs> บ่แต่มันธรรมดาตัวนี้
มันเรียกสุด
โอ
ปุ้งกี่มาคืออันนี้ตัวกับปุ้งกี่กับอันนี้นะ
้
<coughs> ตัวนี้
แต่ว่าก็ดีตัว
ไว้กันนั้น แต่นะมันก็เลี้ยวบ่ได้หลายแล้วเนาะ
ไถนาบ่ได้แล้วติ
มันเลี้ยวบ่ได้แล้วเว้ยเลี้ยวบ่ได้หลายแล้วเว้ย
ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบ
โอ้อันนี้กันเลี้ยว
เออกันเลี้ยวสุด
ไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมถ่ายให้ดูพอสังเกต